สวัสดีค่ะ มาอัปเดตนะคะ น้ำเต้า8เซียนนะคะ ให้ชมนะคะ ฝนดีนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยดีนะคะ คางนี้มาลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้ ลูกแรกนะคะ โห ใหญ่มากๆเลยนะคะ ลูกนี้ ลูกแรกนะคะกำลัง ทยอยไล่ออกดอกนะคะ ออกผลนะคะ นี่นะคะ ติดดอกติดผล นี่นะคะ ดกจริงๆค่ะ ต้นเดียวเนี่ยโอ้โหดกมากๆแต่กล้วยขยันตัดยอดนะคะ ตัดยอดเขาก็จะแตกออกเยอะเขาจะให้ผลผลิตเยอะนะคะนี่ ดกมากๆเลยนะคะ ตัดยอดเลยตัดยอดแล้วเขาก็แตก แล้วลูกใหญ่ด้วยแล้วนี้นะคะ ค้างนี้นะคะค้างน้ำเต้านี้นี่กดดันมากนะคะ เพราะว่าลูกค้าจอง ใจอ่อนทุกทีนะคะขอแบบลูกเลยนะคะลูกแก่ๆทุกทีก็ไม่ขายลูกแก่นะคะขายแต่เมล็ดพันธุ์นะคะ ลูกค้าอยาก เอาไปเป็นของมงคลนะคะ เดี๋ยว กล้วย จะจัดส่งไปให้นะคะถ้าได้นะคะ ถึงยังไม่รับปากนะคะเวลาลูกค้าขอลูกนะคะ เพราะเรายังไม่เห็นสินค้านะคะเราก็ไม่กล้ารับปากนอกจากจะมีสินค้าแล้วเราก็จะโพสต์ขายนะคะ อันนี้ลูกค้าบอกขอเลยนะคะ ให้จดออเดอร์ไว้เลยนะคะ หลายเจ้ามากนะคะขอซื้อเป็นลูกเลย วันนี้ก็พามาชมน้ำเต้า8เซียนนะคะทานได้นะคะผล จะแกงเลียงนะคะจะต้มจืดได้หมดเลย แต่กล้วยปลูกนี่ตั้งใจปลูกเพื่อ อนุรักษ์ไว้ดูนะคะรูปทรงเขาสวย ผลแก่มีเท่าไหร่ก็หมดนะคะ ปลูกพืชผักต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าแตกยอดออกมานะคะเราตัดยอดทิ้งได้เลย ส่วนมากกล้วยปลูก เพื่อเก็บผลผลิตก็จะตัดยอดนะคะ ไม่ว่าพริกไม่ว่าพืชผักชนิดอื่นๆนะคะตัดให้เขาแตก ไม่ต้องรอเขาแตกเองยิ่งตัดเขายิ่งแตกเยอะนะคะ ค่ะเดี๋ยววันหน้าจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะเวลาออกห้อยเยอะๆนะสวยมากเลยนะคะ ดกด้วยไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ